สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็จะนำปุ๋ยหมักอินทรีย์เคมีที่ผมทำการหมักไว้นะครับ เป็นสูตร ระเบิดหัวนะครับ ที่ผมได้ทำการหมักไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ถ้าได้ 21 วันยิ่งดีนะครับ แต่อันนี้ไม่รู้ไม่น่าจะถึงนะครับ ประมาณ 14 วันนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ผมหมักจากวัสดุธรรมชาติ แล้วก็ผสมกับเคมีก็คือ ปุ๋ย 15-15 ผสมกับ ปุ๋ย 0060 นะครับ ประมาณ 2 กิโลนะครับ ต่อ 1 กระสอบ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ 25 กิโล แล้วผมก็ได้ทำการเอาขี้เถ้า มาผสมด้วย แล้วก็ ก็จะมีมูลไส้เดือน ที่ได้จากการทำปุ๋ยหมักฟางข้าว บวกกับเศษไม้ที่อยู่บ้านใส่ไป 1 กระสอบ แล้วก็ ราดด้วยน้ำจุลินทรีย์ ที่ผมหมักเอง แล้วก็ปุ๋ยยูเรียประมาณครึ่งกิโลนะครับ เพิ่งจะราดปุ๋ยยูเรียไปนะครับ อันนี้คือหมัก อันนี้คือมูลไส้เดือนเนี่ยที่หมักด้วยฟางนะครับ แล้วก็มาดูประสิทธิภาพของปุ๋ยนะครับ ที่หมักไว้ ก็จะอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเข็มชี้ไปที่ขีดแดงก็คือมากนะครับ นี่ครับ โหไปอยู่ในโซนมากแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็ค่า pH นะครับ ค่า pH อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะครับ อาจจะมีไส้เดือนอยู่ด้านล่าง เอาใหม่ ค่า pH อยู่ที่ ประมาณ 6 นะครับ ปุ๋ยนะครับ อันนี้ค่า pH ประมาณ 6 หรือ 5.5 นั่นเองนะครับ ผมก็อันนี้ได้ทำการคลุกเคล้าแล้วนะครับผม เนี่ยที่ผมหมักไว้นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปหมักไปแล้ว ในคลิปวิดีโอของช่องนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยปริมาณนี้นะครับ ที่อยู่ในถังผมจะใส่ต่อ1ไร่นะครับ ผมก็จะหว่าน ไปนะครับโคนต้นนะครับ ตอนนี้ดินมีความชื้นนะครับ ผมก็ จะเริ่มหว่านทยอยหว่านแล้วนะครับ หลังจากที่ดายหญ้าไปนะครับ แต่หญ้าก็ขึ้นมาอีกแล้วครับ ฝนตกดี แต่ตกไม่แรงนะครับ อันนี้มันเราจะเข้า3 เดือนแล้วครับ อีกไม่กี่วันนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพผลลัพธ์กันนะครับ อาจจะเห็นผล เดี๋ยวมาดูอัปเดตอีกทีนะว่าจะเห็นผลหรือเปล่านะครับผม กับสูตรนี้นะครับ โอเค ตอนนี้มันเดี๋ยวให้ดูโครงต้นมันก่อนนะครับ โครงสร้างเขามีข้อตาที่ถี่นะครับใบเขียวเข้ม ความสูงประมาณเมตรหนึ่งได้ครับผม ตอนนี้ แล้วก็ดูหัวนะครับ หัวเขาเป็นไง เดี๋ยวมาขุดให้ดูนะครับ อันนี้คือขนาดหัวเขานะครับ นี่ ใหญ่กว่านิ้วโป้ผมอีก เนี่ย นี่หัวนี้ค่อนข้างที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เนี่ย ขนาดของหัวนะครับลำต้น โอเค ดินมีความชื้นนะครับ ผมก็จะใส่ไปประมาณนี้ครับคลิปนี้